แยกเน้นเห็นผลกำไรอีกแล้วนะครับกับแนวทางที่ผมวางไว้ให้หน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับวูฟแฮมตันกับแรงครับไม่แพ้ขาดให้กับคู่แข่งเป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมได้วางแนวทางไว้ให้เมื่อวานนี้ครับมีหลุดเพียงแค่ทีมเดียวคือแชมป์ล็อกโลเวอร์เท่านั้นนะครับโดยรวมแล้วเอาไปแยกเน้นอย่างที่ผมบอกนะครับมีผลกำไรอย่างแน่นอนมาสองหลุดหนึ่งยังไงแล้วก็มีกำไรกันทุกคนนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยที่ตามบาสเทพบอลไปเมื่อวานนี้สำหรับหน้าช่องมากกว่านั้นนะครับมากกว่าหน้าช่องที่ผมวางไว้ให้กับสามทีมนะครับคือแนวทางที่ผมลงไว้ให้กับครอบครัว วี ไอ พี เทพบอลและครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่ตามนี้เลยฟินฟินจุกๆเลยกับแนวทางหน้าช่องแล้วก็ตามนี้เลยในครอบครัวนะครับฟินฟินจุกๆกันจริงๆนะครับยินดีด้วยกับพี่ๆสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวกันอยู่แล้วนะครับส่วนพี่ๆท่านใด เอฟ ซี ท่านใดครับดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับแล้วยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ผมยินดีต้อนรับทุกๆวันจริงๆแล้วก็มีเข้ามาทุกวันจริงๆนะครับแค่เปิดใจนั้น อ่านใต้รูปโปรไฟล์ผมสักนิดและคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับการเข้ากลุ่มของผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้การแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับนอกจากตัวพวกผมแล้วมีทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำมากมายด้านฟุตบอลนะครับที่อยู่กับสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลนะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านด้วย เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอล เอฟ ซี จากสปป.ลาวแล้วก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับกับค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลวันเสาร์เยอะแยะมากมายเร้าใจและน่าค้นหามากมายหลายทีมเลยนะครับตัวผมช่องนี้เหมือนเดิมนะครับคัดมาให้สามทีมที่น่าเลือกเชียร์และน่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักรับประกันผลกำไรให้ย้ำว่าแยกเน้นใส่หนักคุณมีผลกำไรแน่นอนกับสามทีมที่ผมคัดมาให้แล้วนะครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเราไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันนะครับไปที่สนามเรดบูลอารีนาครับเป็น อาร์ บี ไลป์ซิกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของไบเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้ก่อนเกมไลป์ซิกอันดับที่ห้าของตารางครับส่วนไบเยิร์นมิวนิกอันดับที่หนึ่งของตารางบุนเดสในตอนนี้คิกออฟกันเวลาสองทุ่มครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองไบเยิร์นบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นไบเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะไลป์ซิกมาห้าประตูหนึ่งครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างบาไลป์ซิกเจ้าบ้านนะครับเอาชนะคู่แข่งสองเกมเสมอหนึ่งแพ้สองเกมครับบาเยิร์นนะครับชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเกมถือว่ามีฟอร์มที่สูสีคู่คี่กันพอสมควรนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับอย่างไลป์ซิกเจ้าบ้านครับมีตัวแบนหนึ่งตัวคือบิชาบูครับที่ติดโทษแบนนะครับนอกนั้นตัวเจ็บก็เป็นหน้าเดิมและที่เหลือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามสำหรับกุนซือในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนบาเยิร์นครับตัวเจ็บนะครับวันนี้ก็หน้าเดิมๆครับและมีตัวติดโทษแบนหนึ่งตัวคือกองหน้าคนสำคัญอย่างแฮร์รี่เคนนะครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนนะครับวันนี้จริงอยู่ครับไลป์ซิกได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับและต้องการพื้นที่ยุโรปแต่ความสำคัญอยู่ที่ถ้าบาเยิร์นชนะเกมนี้ครับแทบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะได้แชมป์บุนเดสลีกาเลยนะครับและผมคิดว่าความมุ่งมั่นบาเยิร์นมีและฟอร์มช่วงหลังดูดีทีเดียวนะครับผมมองว่าอาจจะขาดแครี่เคนครับแต่ตัวที่เหลือก็ทดแทนกันได้อยู่แล้วนะครับผมมองว่าบทกันไปบทกันมาแล้วผมคิดว่าบาเยิร์นจะบุกเฉือนได้อย่างน้อยหนึ่งประตู นะครับวันนี้เลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับเรามากันที่ศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของเลเช่ครับจะเปิดสนามครับเวียเดลมาเล่ต้อนรับการมาเยือนทางด้านของนาโปลีครับก่อนเกมเลเช่อันดับสิบเจ็ดของตารางครับส่วนนาโปลีอันดับที่หนึ่งของตารางกันโชในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่านาโปลีบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับหนึ่งประตูคือยกเยานะครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นนาโปลีเปิดบ้านเอาชนะเลเช่มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเลเช่ห้านัดหลังไม่ดีเลยครับแพ้สามเสมอสองไม่ชนะใครถือว่ามีฟอร์มที่ไม่ดีเลยนะครับส่วนนาโปลีทีมเยือนครับชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครฟอร์มต่างกันลิบลับเลยคือมีฟอร์มที่ดีมากสำหรับนาโปลีในตอนนี้นะครับคู่นี้นะครับความพร้อมก่อนเกมครับอย่างเจ้าบ้านเลเช่ครับมีตัวเล่นบาดเจ็บก็สองตัวครับพวกแกบบี้ชองนะครับมาร์ทวินสกี้ครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนนาโปลีของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้นะครับก็มีตัวเล่นบาดเจ็บตัวเดิมพวกคอนตินี่นะครับบูจอโน่พวกนี้ฮวนเคซุสพวกนี้เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นเขาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามสำหรับคอนเต้ในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของนาโปลีนะครับกำลังลุ้นแชมป์นะครับจริงอยู่วันนี้เลเช่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่แรงจูงใจของนาโปลีมีนะครับยิ่งชนะเกมนี้นะครับยิ่งทำแต้มหนีอินเตอร์ออกไปนะครับและผมคิดว่าทำได้แน่ๆนะครับบทกันไปบทกันมาแล้วหนึ่งประตูมีแน่ๆลุ้นเม็ดสองของนาโปลีง่ายกว่านะครับผมมองว่านาโปลีจะทำได้วันนี้เลือกเชียร์นาโปลีครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายเรามาปิดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไปที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของบอร์นมัธนะครับคู่นี้ก่อนเกมอาร์เซนอลอันดับที่สองของตารางครับส่วนบอร์นมัธอันดับที่สิบของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าอาร์เซนอลได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเจอกันเป็นหนล่าสุดครับเป็นบอร์นมัธเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลมาสองประตูต่อศูนย์นะครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลห้านัดหลังเอาชนะแข่งสองเกมเสมอสองแพ้หนึ่งเกมคือแพ้ให้กับเปเชในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนบอร์นมัธนะครับเอาชนะแข่งหนึ่งเกมเสมอสามแพ้หนึ่งเกมหนักไปทางเสมอถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับขาดตัวผู้เล่นก็พวกนะครับผู้รักษาประตูก็เนโต้ครับโตมิยาสุกาเบรียลมากันเยสกองหลังที่มีการบาดเจ็บครับกองกลางก็จอร์จินโญ่กองหน้าเคซุสไคฮาแวกเจ็บทั้งหมด นะครับนอกนั้นอาร์เตต้าก็น่าจะพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามแต่คาดว่าจะหมุนเวียนนักเตะในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางด้านบอลหมัดครับวันนี้ขาดพวกไลอันคิตตี้นะครับเอเนสอูเนาครับซินนิเตล่าที่มีการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของทีมเยือนอย่างบอลหมัดนะครับนะครับวันนี้อาร์เซนอลได้เปรียบทุกอย่างก็จริงเล่นในบ้านตัวเองสภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับระบบทีมดูดีกว่าทางด้านบอลหมัดอยู่แล้วนะครับแต่กลางสัปดาห์หน้านะครับมีแข่งกับนะครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นเลกที่สองในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมคิดว่าอาร์เตต้าหมุนเวียนนักเตะอย่างแน่นอนนะครับเพราะพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปแล้วนะครับมั่นใจว่ายังไงอาร์เตต้าไม่จัดชุดเต็มร้อยลงแน่นอนเพราะไปเน้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและผมคิดว่าบอลหมัดมีทีมที่ดีพอสมควรนะครับที่จะบุกมาอย่างน้อยยันเสมอได้หรือบางทีชนะได้ด้วยซ้ำไปเป็นเกมยากของอาร์เซนอลแน่นอนนะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านของบอลหมัดไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุปสามทีมที่น่าเลือกเชียร์สำหรับหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับเลือกเชียร์ทางด้านของนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับนาโปลีและก็บอลหมัดครับเป็นสามทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่ผมคัดสรรมาให้ในค่ำคืนวันนี้นะครับสุดท้ายฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของฟุตบอลล้วนๆเลยไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้แบบที่อื่นแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นที่มีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับจะมาไม่มาคือเรื่องผลของสกอร์อันนี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านใดครับที่ดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับแล้วยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลครอบครัวกีฬาดีๆอยู่นะครับที่ฟินๆจุกๆกันทุกวันจริงๆยินดีต้อนรับนะครับครอบครัว วี พี เทพบอลของพวกผมอ่านสักนิดใต้รูปโปรไฟล์แล้วจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับคุณรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันอย่างแน่นอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอให้ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ